อร่อยค่ะ
อร่อยไหม
เห็นแม่กับกามินกินก็เผ็ดฟันแทนแล้วเนี่ย
เก่งมาก
เก้าเก้าบาทเหรอ
กามิน
เก้า
เจ๊
เอ่อ
เก้าบาทเอง
เมืองไทยนี่มันอร่อยมากนะ มีแต่ของดีๆ แล้วก็ของดีๆ นี่ไม่ใช่ว่า จะกินแค่วันเดียว เอากินได้เป็นเป็นปีหกเดือน
แม่ภาษาไทยยาวเกิน
อยู่เข้าใจ Understand? Yes or no?
อันนี้ อันนี้ทุกคนอันนี้หกเดือน
อร่อยมาก
หกเดือนพาชิเบทุกคนซื้อเยอะๆนะคะ
เชดเชด อ่า
อร่อยมากๆ
อ่ารู้ใช่ไหมอร่อยมากๆ แล้วเก็บไว้ได้นานมาก
เนี่ย
อ๋อ New Year New Year one year one year
เข้าใจเข้าใจเนี่ย
โอเคเข้าใจ one year หนึ่งปีหนึ่งปี
หนึ่งปีหนึ่งปี
very good
Yeah กามิน
you happy?
Yeah กามินภาษาภาษา
You you
ชอบชอบชอบ
you
ชอบชอบสนุกอ่ะ
you มันอร่อยจริงๆ
อร่อยมากๆ
อยู่ต้องอยู่ Thailand you live Thailand because Thailand ของกินอร่อยมาก
Yes.
맛있는 거 많 아서 여기 살아요.
แม่เธอพูดไม่ชัดทำไม
ก็ก็ก็
เพื่อนเพื่อน
yes yes โอเค
เพื่อนเพื่อนขออนุญาตนะมันไม่แน่
ช็อกโกแลต
กามิน don't don't go
มันไม่น่า จะได้หนึ่งปีนะคุณแม่แต่ว่าอยู่ในตู้เย็นนั่นแหละน่าจะได้หลาย
can't go
แต่เราก็พูดไปอะไรนะคะ
เดือนอยู่ใช่
แม่ลงลงมาให้คนอื่นขึ้นบ้าง
โอ้
จริง
คนมีเยอะมากแม่อยู่คนเดียวหมดเลย
ทุกคนสามารถปะตังโกซื้อเยอะๆนะคะอร่อยมากๆใจตังด้วยนะคะขอบคุณที่ช่วยสนะคะ
จริงๆหลายคนก็บอกนะ
อ่าเก่งมาก
เย้
อืม
จริงๆกามินมันไม่ใช่มีอย่างเดียวนะ
อ่า
แม่ยังจะขึ้นไปอีกบอกให้แม่มันให้คนอื่น
มันมีหลายอย่าง กามิน you number one
เออเออเออ
I I number two Thailand
ชอบชอบชอบคุณแม่
รักหนูมาก
รักมากมากขอบคุณค่ะอะไรของ
I ก็รัก you อ่ะ because
แต่ป้าแตงอ่ะป้า
เขา
because you buy you buy
แตงค่ะ ตะกร้าสองค่ะ
พี่ดาริ่งค่ะ
you buy something อ่ะไม่มาไม่มาลูกต้นเดี๋ยวว่าเข่าด้านลูกเร็วเดี๋ยวว่าเข่าด้าน
ตะกร้าสอง
ตะกร้าสองค่ะ
ไม่สวย
ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ร้อยเก้าสิบเก้าบาทอันนี้ฮัน
ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกกระปุกค่ะ
พี่เบลพี่เบลตะกร้านี้
จริง I think I think หนึ่งหนึ่งร้อยหนึ่ง
เก้าสิบเก้าบาทหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท
Oh my god one two three four five six
หกกระปุก
Oh my god ทุกคนจริงจริงถูกมากถูกมากมากทุกคนซื้อนะคะอร่อยมากมาก
อร่อยทุกรสนะคะ มีติดโต๊ะทำงานติดรถนะคะทุกคนค่ะ
ย่าทุกคนอร่อยอร่อยจริงๆ
ลดจาก สองร้อยเก้าสิบสี่ นะคะ เหลือแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ได้หกกระปุก
ว้าว very ถูกมากมาก
ป้าแตงชูให้
อ่ะมา
เอ็น เอ็นให้เห็นหน่อย เอ็น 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 เอ็นให้เห็น
ผสมมะขาม
อ่ะกามิน
อันนี้รส
อ่ะกามินถือ
ผสมมะขามเนี่ย
ไป
รสชาติ different
ช็อกโกแลตผสมมะขามลองกิน
อืม
อ่า
หกกระปุกค่ะทุกคนค่ะ
ตะกร้านี้นะคะพี่เบลปักหมุดให้หน่อยค่ะ
โอ้
จาก สองร้อยเก้าสิบสี่ บาทนะคะ เหลือแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะทุกคนค่ะ ส่งฟรีถึงบ้านเลยนะ อื
ส่งฟรี
ม
oh my god ส่งฟรี
พี่เบลปักผิด
หกหกกระปุก
ปักผิด
หกกระปุก
หกกระหกกระปุกหกกระปุกหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาททุกคน
เพื่อนๆตะกร้าสามเอ็ดนะคะเผื่อปักไม่ทันนะคะลองไปดูนะ
อร่อยมากๆจริงๆ
อันนี้ได้หกกระปุกนะคะสะหกกระปุกหกรสชาตินะคะสามสองร้อยเก้าสิบสี่เหลือแค่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เป็นรวมรสนะคะทุกคนค่ะ
มันมีรสไอ้นี่ด้วยค่ะน้ำผึ้งมะนาวด้วยนะคะป้าแตงลองชิมดิ
น้ำผึ้งมะนาวเปรี้ยวจี๊ดมาก
คุณชาลีชอบมากรีวิวแต่รสเนี้ยน้ำผึ้งมะนาวอ่ะ
ชาลี too much eat but
อืม
ระวังทุกคน many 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 eat เอ่อปู too much.
เปรี้ยวจี๊ดจ๊าด มันลองกัดเข้ามาแล้ว
เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดนะคะ อร่อยกว่าซื้อร้านสะดวกซื้อแน่นอนนะคะ
อร่อยมากๆจริง
อร่อยมากเปรี้ยวอร่อย
ราคาพิเศษเลยค่ะลดไปเกือบหนึ่งร้อยบาทเลยนะคะ
พี่ปูหนูชอบมากเลยเวลาคนเยอะๆหนูทำงานน้อย พี่ปูชอบจังเลย
เปรี้ยวเหมือนปลาแตงเลยทุกคน อร่อยหกกระปุกหนึ่งร้อย
ชอบมากเลยคนเยอะทำงานน้อย
ค่ะ กินแล้วตื่นเลย กินปุ๊บตื่นปั๊บแล้วทุกคนรู้อยู่แล้วว่าสารัตนะคะ
เปรี้ยว
สี่สิบ กว่าปีของคุณภาพแน่นอนนะคะมะขามจากเพชรบูรณ์เกรด A เลยค่ะ
เปรี้ยว
ค่ะ
ตะกร้าถัดไปนะคะเดี๋ยวนะคะ
ราคานี้เฉพาะในไลฟ์น้องแก้มบุ๋มเท่านั้นนะคะ รีบกดกันนะคะ
โอ้
ขายอีกแม่หนูชอบ
อันนี้ตะกร้าที่ อันนี้เซตที่สามค่ะ
อยากได้อะไรคะ
นี่ one two three four five six อันนี้ six หกตะกร้าหนึ่งได้หกห่อพี่เปิ้ลจะเท่าไรคะ
พี่เปิ้ลคะเท่าไหร่คะเดี๋ยวสักครู่
โอ้ยพูดไทยแบบหมดแล้วเลยนะ
นะโอเคเอ่อร้อยสิบเก้าบาทตะกร้าสามค่ะ
ถูกมาก
Oh my god ทุกคน
ถูกมาก
ได้หกชิ้นใช่ไหมคะเจ๊
ใช่ใช่ได้
นี่เป็นของใครคะทุกคน
อะไรนะคะ
เสียนะคะ
อันนี้ไม่เปรี้ยว
อันนี้จริงๆถูกมากหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทหนึ่งร้อยสิบเก้าบาททุกคน
พี่เบลปักผิด
ถูกมาก ๆ เลยมันมีเป็นเอ่ออันนี้คืออะไรช็อกโกแลตมะขาม
อันนี้จริงๆอร่อยค่ะมีชอบชอบ
ตะกร้ายี่สิบเก้า
ปักแล้วปัก
นี่ตะกร้า
อ่ะเปลี่ยนเสิร์ฟคนเดิมมา
เร็วแม่เอาต่อเร็วแม่
ตัวตัว
แม่
ตะกร้า
แม่อย่า
ตะกร้ายี่สิบเก้านะคะเพื่อนๆได้หกอันนะคะร้อยสิบเก้าบาทนะคะ จะมีทั้งมะขามแก้ว แล้วก็มะขามเขาเรียกอะไรนะ
ซองนะคะ
เออ
มะขามแก้วกับเต้นเต้นเต้น
อุ้ยมาจากเกาหลีทั้งคู่แน่ๆเลยอ่ะอันโซนยองอ่ะแม่แม่แม่อย่าอ่ะไปไปอ่ะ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 ไม่เห็
มา
เก่งมาก
ไม่ได้เก่งมากๆเลย
เก่งมากมากโอ้โห
ไม่ใช่ประจำที่เดิม number one Thailand อันนี้
กามินโอ้โหโอ้โห
ประจำที่เดิม อยู่ไป
อันนี้อันนี้ my sister song
ใช่
เป็นไงนะลืม
กามินเป็นตัวนำแล้วกามิน
กามินกามิน
กามินนำหน้า
ไป
ไม่เห็นเจ้าของช่องเลยค่ะ
กำลังมาสวยมากๆขอบคุณค่ะเชียร์นะคะ
อุ๊ยหลายคนดูช่องนี้อาจจะสงสัยเอ๊ะทำไมพี่บุ๋มมาไลฟ์ที่ไหนทำไมมันคุ้นๆจังเลย
มันแปลกๆนะ
ที่พื้นหลังมันคุ้นๆอีกแล้ว เราได้ทำการยึดพื้นที่ไอ้แน็กอีกแล้วนะคะทุกคน
อันนี้ช่องไหนคะมะขาม
อันนี้ช่องพี่แก้มบุ๋มนะคะ
อ้าวเหรอ
แก้มบุ๋มแก้มบุ๋มนะคะ เข้าช่องแก้มบุ๋มอะไรนะ Live Channel นะคะ ช่องนี้
ใช่ค่ะชื่อมันจะยาวๆนิดนึงนะคะ
แต่ว่าเป็นพื้นหลังเป็นของคุณแน็กนะคะ
หอม
คุณชาลีนั่นเองนะคะ
มายืมพื้นที่เขาค่ะ
ค่ะ
มายืมบ้านเขามายืมคนของเขา
พี่บุ๋มคิดซะว่าเป็นบ้านตัวเองเพราะหนูก็ไม่เคยเกรงใจมันเหมือนกัน
ค่ะ
อืม
วันนี้คุณแม่กระต่ายนะคะได้คลอดลูกมาหนึ่งคลอกค่ะ
อ่า
ว้า
อ่
ว
ลูกๆเลยมาขายมะขามกันค่ะทุกคน
า
ใช
ค่ะ
่
ว้าว
ให้คุณแม่กระต่ายยืนกลางนะพวกเรายืนแบบ
คุณแม่ค่ะ
ไม่เป็นไร
แม่
แม่
อ่ะแม่ไป
มัมมัม
เอาตัวแม่เลย
เอา
แม่เพลงเมลอน
อ่ะใครอยากได้มะขามกดที่ตะกร้ากันเลยนะจ๊ะ
กดติดตามใจตังด้วยนะคะ
จ่ายตังค์ด้วยค่ะ
ขอบคุณที่ใจนะคะขอบคุณค่ะทุกคนซื้อเยอะๆนะคะ
ใช่ ซื้อเยอะๆนะคะ กามินจะได้อยู่เมืองไทยนานๆซื้อเยอะๆ เพราะว่ากามินน่ะชอบเมืองไทย แล้วคนต้องซื้อของกามินเยอะๆแล้วชอบคนไทยด้วย
ชอบคนไทย Yeah
Yes อยู่ฟังรู้เรื่องเปล่าชอบคน ไทย
Yeah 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 ชอบคนไทย
ชอบคนไทยคนไทยน่า รักเนาะ
Yeah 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 yeah
กามินชอบใคร
กามิน
กามินชอบ
โอ้โหอ่ะอ่ะอีกอีกอีก
ใส่มือ
อ๋อซักซื้อซักซื้อ
อุ๊ย น่ารัก น่ารักมาก
โอ้น่ารัก
น่ารักมากเลยอะ
ถุงเท้า
ถุงเท้าน่ารักมากเลย กี่สีเนี่ยกามิน one two three four five
Five
ห้าสี
ห้าสี เท่าไรคะ
อยู่ไหล
โอ้
ไอเป็นเพื่อน
ทุกคนเท่าไรคะ
เท่าไหร่ โอ้ราคาเท่าไหร่คะ
Yeah.
โอ้โอ้
เท่าไรคะ you
ไอได้ยินอีกอย่างหนึ่ง
บล็อกสองเซตเหลือ
สองเซต
สองเซตค่ะจาก
สองเซตก็คือ
แปดร้อยเก้าสิบ นะคะ
ก็คือก็คือสิบ
เหลือ หกร้อยแปดสิบเก้าบาท
ทุกคนถุงเท้าซานริโออ่ะซานริโอ Japan Japanese made in Japanese น่ารักมีดีใจไลมากได้เจ้าวิ่งเจ้าชายน่ารักที่สุดเจ้าอีเจ้าอี where where น่ารักน่ารัก
Little Star นะคะ
หนึ่งกล่องมีห้าคู่นะคะ
เป็นลายออกใหม่นะคะหนึ่งกล่องจะเป็นแบบนี้
ใช่อันนี้เป็นสีใหม่
สี
ใช่ไหมคะ
สวยมากสีน่ารักน่ารักจริง
ทั้งหมด
แมทแบนก็น่ารัก
แต่นั่นแหละข้างบนนะ
อันนี้จริงๆปัตตังกุเซ่จริงๆพี่สัน
ว้ายกล่องจะเป็นแบบนี้กี่นาทีนะคะ
ทุกคนรีบกดกันนะคะ flash sale อยู่นะคะ
ชีเซ่
อันไหน flash sale อยู่คะ ถุงเท้า flash sale อยู่นะ
ถุงเท้าซาริโออันนี้นะคะขายในห้างนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ มี ห้าคู่เหลือแค่ สามร้อยแปดสิบเก้า บาทค่ะ
น่ารัก
สามร้อยสามร้อยแปดสิบเก้าบาทคือห้า
ใช่เป็นลายลิขสิทธิ์แท้นะคะ
ว้าว สวยงาม
ได้ห้า
เนื้อดีด้วย
สามร้อย
ว้าวว้าวว้าว
ว้าว
flash sale ซื้อเลย
เนื้อดีมากเลยอ่ะ
ซื้อให้โมเดล
จริงๆน่ารักน่ารัก
อันนี้ลายใหม่ใช่ไหมคะพี่เปิ้ลค่ะ
ใช่ อันนี้นะคะให้เพื่อนๆดูนะคะหนึ่งหนึ่งแพ็คอะค่ะ จะได้ห้าคู่แบบนี้เลยห้าสี
โอ้ยสีน่ารักมาก
สีห้าคู่ น่ารักมาก
สีแบบพัดทงพัดเทลเทลอ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะคู่
หมีหมีชอบหมีชอบ
มีชอบทุกคนอร่อยมากๆเชียร์นะคะ
หมีชอบสีนี้
ใครเป็นคนทำ
ใครเป็นคนทำ
พี่
พี่หมี
พี่หมีเป็นคงท
พี่มีเป็นคนทำพี่มีหิวมากๆอันนี้อร่อยจริงๆอร่อยจริงๆมีชอบ ไม่มีชอบจริง
แล้วก็ถุงเท้ามีลายนี้ด้วยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวให้ดูนะคะ ลายนี้จะเป็นลาย cinnamon นะคะ จะได้ทั้งหมด ห้า สีแบบนี้เลย ห้า สี ห้า ลาย หนึ่งแพ็คนะคะ สามร้อยกว่าบาท ตอนนี้ flash sale นะคะ ต้องรีบซื้อนะคะ
ๆโอ้โหถูกมาก
ตอนแก้มบุ๋มตอนนี้จะเงียบๆ เพราะว่าน้องแก้มบุ๋มกดรัวเลยค่ะ เพราะว่าแก้มบุ๋ม
เอาเอาไปให้หลาน
กดสั่งรัวเลยค่ะ
เนื้อดีมากเลยนะคะ เนื้อดีมาก
อันนี้เป็นลายลิขสิทธิ์แท้ผ้า cotton นะคะ นี่ซาริโอแท้นะคะ
ำสวยจริงๆสวยจริงยืดมาก
น่ารักน่ารัก
ซาริโอแท้
ดึงครับ ดึงนะครับ ยืดมาก
เป็นไงล่ะ
ยืดมาก
สำหรับผู้ชายนะคะ จะมีลายนี้ด้วยนะคะ น้องแบทแบทมารู
มารู้
ๆแบ๊ดแบ๊ด
แบทแบทมารูก็จะได้ ห้า สี ห้า ลายแบบนี้เลยนะคะ
ชาลีน่ะถ้าชาลีอาจจะ이거 신고 다녀요
อ๋อชาลีก็ใส่อันนี้
ใช่
ชาลี
นี่นะคะ
น่ารักน่ารัก
น่ารักมาก
รอบที่แล้วขายดีมากแบบ
ใช่ค่ะ
รู้สึกว่าจะขายได้ประมาณ สาม สี่ล้าน
เพลงหนึ่งได้ไหมคะ
อุ้ย คนเต้นเต้นล้อมพี่พี
ขอหนึ่งเพลงเราเต้นวนพี่พีทหน่อย
ฮะ หมอเขาให้เต้นล้อมพี่พี
อุ้ยแม่แม่แน็กออกมาได้เลยแน็กชอบท่านั้นมากเลยพี่พี
แดนแดน แดนรวมกันหมดเลยเร็ว
เอากามินนำหน้าแดน
แดนแดนมาเร็ว
นั้นเป็นวงกลมแดนเป็นวงกลมกามิน
ไป ไป พี่พีทเร็วพี่พีท
ขอเพลงไปกว่านี้ได้ไหม นอกจาก
มาขายถุงเท้าต่อ
ไม่ว่าไม่ใช่อะไรนะ
เอาว่าแล้วก็มามองเลือกถุงเท้าต่อนะคะ
แน็กเริ่มสร้างทีมแล้วตอนเนี้ย
จริงๆแล้วเนี่ยใครชอบสีสดใสเนี่ยกามิน
ไม่แล้วพี่พีทเริ่มชอบแล้วนะตอนนี้
ใครชอบสีสดใสเนี่ยก็มีนะคะ อย่างที่กามินถือนี่ก็จะเป็นสีแบบเขาเรียกอะไรนะ สีแบบผู้ชายหน่อยเนาะ
Cinnamon roll
ผู้ชาย
อ๋อ
ใช้ได้ทั้งผู้ชาย
หน่อย
ผู้ชายหน่อย
ผู้หญิง
อันนี้ก็สีผู้หญิงหวานๆแบบกามินเนาะ
แต่ถ้าใครชอบสี
สวยหวาน
น่ารักน่ารักมากมาก
น่ารักน่ารักมากมาย
น่ารักสีสวยมาก่
ใช
มาก
แม่ค่ะ
โอ้โห
แล้วรอบที่แล้วมีคน
ลายผู้ชายนะ
มีสามลายนะคะเพื่อนๆ
บอกว่ากดไม่ทันเต็มเลย
เหรอ
ค่ะ
รอบที่แล้วมีคนกดไม่ทันเนี่ย รอบนี้ก็รีบกดเลยนะคะ เพราะว่ามีสีให้เลือกเยอะแยะเลย
ตัวนี้นะคะ สี่ร้อยห้าสิบได้ห้าคู่นะคะลดเหลือแค่สามร้อยแปดสิบเก้าได้ห้าคู่ตกคู่เท่าไหร่คะขอลดขอหารหน่อย
อีกสามนาทีนะ สามนาทีนะคะ
เหลือสามร้อยเท่าไหร่นะ
หารห้าคู่ละหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดบาทเป็นลายลิขสิทธิ์แท้นะคะ
คู่ละ
ใช่คู่ละหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดบาท
ร้อยหกสิบเจ็ดบาทค่ะ
ลิขสิทธิ์แท้ แล้วก็ไม่
หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด
ใช่ เอ้ยเดี๋ยวเขาพี่ขอโทษ
เจ๊ผิดแล้ว
ไม่น่าถึงนะ
บ้าบอกคู่ละร้อยเจ๊
เจ็ดสิบเจ็ดบาทเจ๊ขอโทษ
คู่เท่าไหร่นะคู่เท่าไหร่นะ
ไล่ไล่ไล่กลับ อย่าเพิ่งไล่เจ๊ออกนะ เจ็ดสิบเจ็ดบาท
ไอ้แน็กไม่อยู่นะเนี่ยไม่งั้นแน็กด่าเจ๊ไปแล้วนะเนี่ย
มาแล้วผู้คุมตลาดนี่
สามร้อยเท่าไหร่
เออ
นี่คือผู้คุมตลาดค่ะ
ไม่งั้นไม่
สามร้อยแปดสิบเก้าหารห้า
โอ้โห
เจ็ดสิบเจ็ด
เจ็ดเจ็ดค่ะ
พี่พี่เปิ้ลขอโทษนะคะเกือบละเกือบละ
เจ็ดสิบเจ็ด
กัดเกือบกัดหัวพี่เปิ้ลละ
ไม่ คู่ละเจ็ดสิบเจ็ดเท่านั้นค่ะเพราะว่าเราไม่เอาของแพงมาขายนะคะเอาของที่ราคาน่ารักมาให้ทุกคนนะคะดังนั้นนะคะในราคาลิขสิทธิ์แบบนี้ราคาเท่านี้นะคะซื้อไปเลยนะคะรับรองว่ามันใช้ดีมากทุกคนเดี๋ยวดูความยืดมันนิดนึง
น่ารักน่ารัก น่ารักจริงๆจ
ดู
ใช่
ู
ไม่ย้วยนะทุกคนมันยืดได้แบบสุดยอดมากอะ
ใช่ แล้วจริงๆแล้วใส่ได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่เนาะ
ใช่ค่ะ
very ดีดีดี
ใช่ค่ะ
เนี่ยดูเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
ดีจริงๆโอ้โห
ดีมาก
ไม่เป็นขุยด้วยนะค
ว้าว
ดีมากนะ
ะ
ใช
คะทุกคนแล้วมันแบบ
ลาย
่
มันยืดได้แบบสุดยอดมากนะคะทุกคนดีจริงนะคะใครที่อยากได้ถุงเท้าดีๆนะคะราคาเท่านี้ปกติลายลิขสิทธิ์ไม่มีทางได้ราคานี้แน่นอน
ลิขสิทธิ์แท้นะคะ
ใช
ซื้อเลย่ค่ะ
ซื้อเลยค่ะ
ซื้อเลยนะคะ
น่ารักจังๆจริง
กามินแบบ you remember นะ
ๆ Yeah I remember
เราขายดีมากนะ นี่เขาเพิ่งทำลายใหม่มา new collection
Yes I know 그때는 이게 없었어요
อ๋อ ตอนนั้นไม่มีลายนี้
ใช่ ลายใหม่น่ารักมาก
ลายมาใหม่ใช่ และอันนี้ก็สำหรับนะ เด็กๆ ที่น่ารักน่ารักผู้ชายเนาะสีดำๆอย่างนี้จะได้ไม่ต้องอะไรนะคะ
แบนๆ
ซักบ่อยแบนๆได้นะคะอ้าวมีเยอะมาก
ทุกคนน่ารักจังๆซื้อเยอะๆนะคะ
มีหลายสีหลายลายเลยนะคะ อ้าวรีบๆเลยนะ
ใครที่ F ไม่ทันงวดที่แล้วนะคะงวดนี้รีบเลยนะคะ
Yeah.
กามินชอบสีไหนเออ you you like color
아니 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 green. Green color น่าน่ารักมาก
โอ้ โอ้น่ารักมากๆสีเขียวกามินก็ชอบภาษาไทยสีเขียวภาษาอังกฤษ
Green
green
กามินบอกเลยว่าเนี่ยชาลีชอบ
green green house
บอกว่าชาลี like
Yes.
ชาลี like
แล้วรู้ด้วยเหรอว่าชาลีชอบสีไหน ชาลีชอบสีไหน ชาลี like
찰리는 찰리는 그 이거 없었어서 그 뭐지 이런 거 신고 다니고.
อ๋อตอนตอนตอนเนี้ยชาลียังไม่มีลายนี้นะคะ ก็เลยเนี่ยใส่
이건 new collection.
แล้วชาลีไปไหนรีบมา F เลยลูกรีบมา F เดี๋ยวหมดเนาะเดี๋ยวหมด
น่ารัก
ไปแล้วแม่ค้าตลาดมาอีกมากแม่ค้าตลาดของตลาดอ่ะ
กดตะกร้าได้เลยนะคะกดติดตามใจตามนะคะทุกคน
กดเลยนะคะ
สิบนาทีนะคะ
flash sale สิบนาทีเท่านั้นนะคะ ถ้าคุณกดตอนนี้คุณจะได้ถุงเท้าลายลิขสิทธิ์ที่ราคาน่ารักมากไปนะคะ รีบกดเลยนะคะกามินชอบลายไหน
Yeah.
ชอบ
아니 아니 new 오, 아니 아니 가민 가민 choice here because 어, สีสวย and น่ารักน่ารักจริง
อ๋อ ชอบแบบนี้เพราะว่าสีสวยแล้วก็น่ารักนะคะ
질이 좋다. 질이 좋아요, 여러분 어떻게 얘기해요?
สีสวย
คุณภาพอะไรนะ
질이 좋다. 질이.
อ่ะคุณภาพดีอะ
어,
คุณภาพดี
ดีนะคะทุกคน
เลือกลายได้เลยนะคะ ทุกคนตอนนี้ตกคู่ละ เจ็ดสิบเจ็ด บาทเท่านั้นนะคะ คู่ละ เจ็ดสิบเจ็ด บาทกามินหนึ่งคู่เนี่ย เจ็ดสิบเจ็ด บาท
เจ็ดสิบเจ็ดบาท
เออต่อคู่นะ ถูกมากเลยนะคะ
มากจริงๆเจ็ดสิบเจ็ดถูกมากมากจริงๆ
โอเคลาย
เปลี่ยนสลับลูก
เอาเปลี่ยนค่ะ มาค่ะ
เจ้าของตลาดให้ให้คนมาเช่าตลาดเข้าบ้างไปไปไป
เอาไปจ้า
สวัสดีค่ะบันนี่แอนนี่ค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ
แนะนำหน่อยค่ะ แนะนำหน่อยชอบลายไหนคะที่อยู่ใส่ตอนนี้คือลายอะไรเอ่ย
อันนี้ cinnamon เอ้ยอะไรนะ
Cinnamon
Cinnamoroll
Cinnamon
Cinnamon cinnamon roll cinnamon roll
ดูน่ารักมากเลย เป็นลายที่เราแบบใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กใช่ไหม
ใช่เด็กๆต้องใช้ซาริโอนะคะซาริโอน่ารัก
พอโตมาก็ไปใส่ไปชุดไปเที่ยวแบบว่า match ได้หมด
อ่าใช่
แย่งลูกมาแล้วใส่ได้ด้วย
Cinnamon roll
ก็สามารถใส่ที่มือได้เหมือนกันและใส่ที่รองเท้าได้เหมือนกันนะคะเพราะมันน่ารัก
เอาแบวได้
มาแบวแบวก็คือพอใส่ที่มือมันก็แบว
หนูใส่
แรงเกิน มานี่สิมานี่สิโทษทีนะ
อย่า
ปาปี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 อ้าวไป เอออยู่ดูอะไรอ่ะโทษนะ อยู่บ้านนี้ไม่มีใครปกติเลยเหรอฮะ
เอาเปลี่ยนเปลี่ยนลายอันนี้ใช่ไหม
เรื่อยๆเอาอ่ะอ่ะ
แล้วของกามิน
ไม่แล้วประเด็นคือพี่บุ๋มชอบด้วย
star
ไม่แล้วตอนนี้พี่บุ๋มมันหาเห่าให้หนู
ดูลายเยอะมาก
เพื่อนๆคะมันมีแบบว่าแพ็คคู่แพ็คคู่นะคะ
เจ้าหญิง
เจ้าชายเจ้าหญิง
เจ้าหญิงเจ้าชาย
นี่เจ้าชาย
อันนี้จะมีสามลายนะคะ มีสีเขียว
สีนี้สีด้วยด้วย
สีชมพูกับสีเหลือง
ขอบคุณที่ช่วยสมัครขอบคุณค่ะทุกคน
อันนี้คือสีพาสเทลที่โทนที่ถูกต้องเลยนะคะ ดูสิ
จริง
น่ารักมากๆจริง
คือใส่กับชุดอะไรก็ได้เนอะจริงๆแล้วอ่ะมันน่ารัก
ซื้อไปให้ลูกสาวแล้วก็แย่งลูกสาวมาใส่
แล้วคุณภาพคือดีมากๆเลยนะคะ
ของซาริโอคือแบบว่าเขาก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะ
อ่ะความยืดของมันเป็นไง
ความยืดความยืดดูนะ
แล้วพี่บุ๋มชอบเลยนะให้ใส่อย่างเงี้ยเอาโชว์หน่อยสิบ้างมา
ไปโชว์หน่อยแล้ว
บ้างโชว์หน่อยสิ
เพื่อซื้อไปใส่เท้าใส่มือแต่ใส่ไหนมีกี่สี
ไม่ดีนะไม่ดีสีเอ่ย
ซื้ออะไรเยอะแยะ
อุ้ยมีหลายสีทุกคนนี่มีสีนี้นี่โชว์โชว์เร็ว
ก็มีมีสีชมพู
มีสีไหนอีกเมื่อกี้เห็นหลายสีมากเลย
มีสีสีนะคะทุกคน เอ้ยมีสีเหลืองด้วยห้าสีค่ะลายนี้
สีม่วงไงนี่
อ่ะนี่
นี่น่ารัก
เอ้ามีหลายสีเลย
นี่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 อันนี้ขายยังไงนะคะ
อันนี้ราคาเท่าไหร่นะคะเจเปิ้ล
นะคะ
ตอนนี้เช็คดูได้เลยเพราะว่าตกคู่ละ เจ็ดสิบเจ็ด บาทเท่านั้นนะคะทุกคน
อุ้ย
คู่ละ เจ็ดสิบเจ็ด บาทโอ้ยหนู
ตัวเองซาริโอนะ
ลาย
เจ็ดบาท
เจ๊โชว์เลยเดี๋ยวหนูพูดให้เนี่ยดูดิราคาเท่านี้
เก้า
เหลือเท่าไหร่นะ
เท้าสี่สิบใส่ได้ไหม
ได้จริงมันยืด
ขายได้เยอะ
ขอลองสิเท้าสี่สิบ
มันยืด มันยืดมากผู้ชายก็ใส่ได้จริงแล้ว
แม็กก็ใส่ค่ะ
มันใส่ได้
เท้าสี่สิบใส่ได้นะ
ใส่ได้ค่ะ
นี่เจ๊โชว์
สวยสวย
สวยนะสวย
สวยแล้วน่ารัก
ใส่ได้
สวยมาก
นี่มันยืดบอกแล้วผู้ชายจริงก็ใส่ได้นะ
แม็กก็ใส่
ใ
แม็กก็ใส่
สี่สิบใส่ได้นะคะ
ใส่ได้
และลิขสิทธิ์แท้
เชนจี
ลิขสิทธิ์แท้
อ๋อเปลี่ยน
ทุกคนน่ารัก
แปดเซลเหลือห้านาที
แปดเซลห้านาทีกดได้เลยนะคะห้านาทีสุดท้ายเท้าจะ
แม่ไม่เคยใส่เลยเนี่ยลองใส่
โอ้อ่า underwear
ค่ะ
โอ้โห
ไหว